สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ เอฟ เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกๆท่านเลยนะขอรับ ช่วงเช้าๆอย่างนี้ก็มาพบกับพ่อพราหมณ์ในช่วงแกะกล่องวัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคลในวันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลในกรณีพิเศษ นะครับที่พ่อพราหมณ์ได้ ได้ไปบูชามานะฮะซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ สุดแล้วก็เป็นที่หนึ่งนะฮะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโชที่ท่านได้ตั้งใจทำเอาไว้นะครับให้กับพุทธบริษัทลูกหลานทั้งหลายได้ มีการ ได้พระดีนะฮะที่ราคาย่อมเยาแล้วก็เอาไว้ป้องกันภัยแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองในการดำรงทรงชีวิตในการธุรกิจกิจการงานนะฮะความคล่องตัวในยุคนี้สมัยนี้นะครับนั่นแหละก็เนื่องเหตุก็เนื่องจากว่าพ่อพราหมณ์พร้อมครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์นะครับได้ร่วมไม้ร่วมมือร่วมแรงร่วมจิตร่วมใจกันเพื่อที่จะหาปัจจัยไปสมทบทุนนะฮะบูรณะโบสถ์ทองคำวัดท่าสุงนะฮะซึ่งก็ได้ทำกันตลอดมานะฮะแล้วก็จะนำไปถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนะฮะพ่อแม่ครูบาอาจารย์คณะสงฆ์วัดท่าสุงนะฮะในช่วงงานกฐินประจำปีสองห้าหกห้าที่จะถึงนี้ นะครับผมพ่อพราหมณ์เองก็เลยได้นิมนต์อัญเชิญอาราธนาพระเครื่องของพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา เพื่อที่จะอาจจะพี่ๆน้องๆเพื่อนๆสายมูนะฮะลูกหลานเหลนโหลนที่อาจจะอยากจะหา เป็นกำลังนะฮะในการดำรงทรงชีวิตก็มีพระเครื่องดีๆนี่แหละนะฮะแล้วก็ราคาเบาๆนะครับไปช่วยในการดำรงทรงชีวิต ให้มีความเจริญให้มีความรุ่งเรืองให้มีความมั่งมีสีสุขให้มีความคล่องตัว ในการดำรงทรงชีวิตนั่นแหละนะครับผมถ้าเกิดท่านใดที่สนใจก็ สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามพ่อพราหมณ์ได้หลังไมค์ได้นะครับภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผม พระเครื่องในวันนี้เป็นพระเครื่องที่พิเศษที่สุดนะฮะของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยแห่งวัดพุทธโมกพลารามนะฮะเพราะว่า พระเครื่องรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่าสมบัติพ่อฮะ <laughs> ที่มาที่ไปของสมบัติพ่อก็เนื่องจากว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนท่านต้องการที่จะ นึกถึงความเมตตาของพ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะฮะซึ่งท่านได้มอบส่วนผสมพิเศษมาก็คือกระเบื้องศาลาสิบสองไร่นะฮะซึ่ง พ่อเจ้าพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานได้มอบมาให้ตั้งแต่หลวงตั้งแต่หลวงพ่อมีชีวิตอยู่นะฮะเอาไว้ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนมาป่นทำเป็นผงนะฮะแล้วก็ทำเป็นส่วนผสมของพระเครื่องต่างๆนะฮะซึ่งพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องรุ่น พิเศษสุดๆนะฮะ พิเศษสุดๆด้วย <laughs> แล้วก็สวยสุดๆด้วย นะฮะ วันนี้ก็เป็นพระเครื่องรุ่นสมบัติพ่อครับนี่นะฮะ เป็นพระเครื่องรุ่นสมบัติพ่อนี่นะฮะ นะครับนี่นะฮะ รุ่นเป็นสมเด็จองค์ปฐมพิมพ์หยดน้ำ นะฮะ รุ่นสมบัติพ่อ นะฮะฝังเพชรด้วยนะครับผม พ่อพราหมณ์เองก็ พระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระเครื่องที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยได้เล่าให้กับลูกศิษย์ลูกหา ลูกหลานฟังว่าเป็นพระที่ท่านตั้งตั้งใจทำเป็นกรณีพิเศษ แล้วพระทุกองค์เนี่ยผ่านการจานมือ นะจานมือจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะฮะทุกองค์นะฮะ พระรุ่นนี้เนี่ยเป็นพระที่รวมแร่มากเป็นกรณีพิเศษนะฮะ มีทั้งแร่ไหลคำมีทั้งแร่พญานาคนะมีทั้งแร่ปัญญาแล้วก็มีทั้งเพชรพลอย พญานาคนะฮะมีทั้งแร่น้ำโขงมีทั้งเศษนอไดโนเสาร์แล้วก็มีทั้ง ราดแร่ธาตุกายสิทธิ์ต่างๆนะฮะ เยอะแยะมากมายนะฮะอยู่ในใน ในในพระเครื่องชุดนี้นะฮะซึ่งพระเครื่องชุดนี้เนี่ยถ้ามองดีๆนี่ก็เนื้อนี่ก็จะเป็นเนื้อที่ เนื้อในสีองค์นี้จะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าเป็นเนื้อธรรมชาติที่เกิดจาก ที่เกิดจากแร่เกิดจากส่วนส่วนผสมของมวลสารต่างๆนะฮะ มานั่นเองนะครับผม ก็งดงามที่สุดนะฮะเพราะว่าเพราะว่าหลวงพ่อท่านตั้งใจทำอย่างที่สุดนะฮะพระรุ่นนี้นะฮะ เป็นสมเด็จองค์ปฐมนะฮะรุ่น พิมพ์หยดน้ำนะฮะรุ่นสมบัติพ่อนะครับผมนี่นะฮะ สมบัติพ่อเนี่ย องค์นี้นี่ก็ ที่สุดเหมือนกันนะฮะหนึ่งองค์นะครับผมนี่นะฮะ สมบัติพ่อรวมแร่นะครับชื่อรุ่นว่าสมบัติพ่อรวมแร่นี่นะฮะ เดี๋ยวพ่อพรามเปิดให้ดูนะครับ นี่นะฮะนี่นะฮะ นี่นะครับพิมพ์หยดน้ำครับพิมพ์หยดน้ำนะสมเด็จพ่อปฐมนั่งบัวนะฮะด้านหน้าแล้วก็ตรงใต้ฐานตรงนี้นะฮะตรงกลางนี้ก็จะฝังเพชรนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยท่านจะจานมือ ทุกองค์นะฮะ ก็เลยชื่อว่าสมเด็จพ่อองค์ปฐมรวมแร่ รุ่นสมบัติพ่อรวมแร่นะครับผม รุ่นนี้แร่หรือว่ามวลสารที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนสุวิชโยท่านนำมาประจุไว้ในพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ย มีมากครับมี มีมากแบบมีมากมายมหาศาลนะฮะ ก็เป็นหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านทำพระองค์นี้ มาให้กับญาติโยมพุทธบริษัทนี่เป็นกรณีพิเศษนะฮะก็คือทำหมดหมดหมดแม็กเลยนะฮะมีเท่าไหร่ก็ใส่หมดฮะ จานทุกองค์ฮะจานมือทุกองค์แล้วก็พิธีพุทธาภิเษกนี่ก็ พุทธาภิเษก หลายวาระ นะครับเวลาพุทธาภิเษกท่านนี่ก็จะมีวาระที่แตกต่างกันไปนะฮะเพราะว่าพระเครื่องท่านจานมือทุกองค์แล้วแต่ว่าจะจะจานเสร็จขนาดไหนแล้วเข้าพิธีไหนนะฮะแต่พระนี่ผ่านพิธีมาทุกพิธีแล้วก็ ผ่านพิธีวัดพุทธโมกขพลารามนะครับแล้วก็อย่างดีที่สุดนะฮะหลวงพ่อท่านบอกว่าพระเครื่องรุ่นนี้เนี่ยท่านทำไว้ให้อย่างตั้งใจที่สุดแล้วก็เทหมดหน้าตักที่สุด นะฮะแล้วก็ทุ่มเทที่สุดนะฮะในชีวิตเพื่อที่อยากจะให้พุทธบริษัทลูกหลานทั้งหลายได้มีพระดีนะฮะเอาไว้ใช้ป้องกันตัว นะแล้วก็ รับสถานการณ์ภัยพิบัติรับสถานการณ์สงครามนิวเคลียร์รับสถานการณ์โรคระบาดรับสถานการณ์ภัยพิบัตินะฮะป้องกันภัยภูตผีปีศาจต่างๆนานานะฮะช่วยในเรื่องของความแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายแล้วก็เรื่องของโชคลาภนะฮะแต่พุทธคุณเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมเด็จพ่อท่านบอกว่าพุทธคุณเนี่ยพระรุ่นชุดสมบัติพ่อให้เนี่ย พระรุ่นชุดสมบัติพ่อเนี่ยก็จะมีสององค์นะฮะก็คือสมบัติพ่อรวมแร่นะฮะเป็นองค์สีขาวนะฮะเป็นทรงสี่เหลี่ยม นะครับผมแล้วก็รุ่นรุ่นนี้เป็นสมบัติพ่อรวมแร่นะฮะนี่นะครับองค์สมบัติพ่อรวมแร่ก็สมเด็จพระองค์ปฐมพิมพ์หยดน้ำนะฮะสมบัติพ่อรวมแร่นะฮะ ดังนั้นก็เป็นพระที่ดีที่สุดของหลวงพ่อหนุนตั้งแต่ที่ท่านเคยทำมานะฮะท่านบอกกับลูกศิษย์ลูกหาอย่างนั้นพุทธาภิเษกนี่วันพุทธาภิเษกนี่ทั้งคืนฮะพุทธาภิเษกทั้งคืนแล้วก็ เทียนของท่านเนี่ย สูงเทียนชัยอะฮะสูง หนึ่งจุดสอง เมตรนะฮะ แบบหมดภายในคืนนั้นนะหมดอย่างรวดเร็วนะฮะที่ว่าหมดอย่างรวดเร็วก็เนื่องจากว่าสมเด็จพ่อพระหลวงพ่อท่านบอกว่าสมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะฮะ มากมายนะฮะไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยกี่กัปที่พระองค์ทรงโปรดพระเมตตาเนี่ยท่านเสด็จลงมาอย่างมากมายแล้วก็พระอรหันต์เสด็จลงมาอย่างมากมายอันมีพ่อเจ้าคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด นะท้าวมหาพรหมนะฮะท่านมหาเทพมหาเทวีท่านปู่พระอินทร์นะฮะท่านปู่พระอินทร์แล้วก็มีพ่อครูปู่ครูท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านลงมานะฮะทำให้อย่างเต็มที่นะฮะเทียนเทียนชัยของท่านก็เลยหมดในระยะเวลาอันรวดเร็วนะฮะเพราะพลังของบารมีพระบารมีพรหมเทพเทวดานั่นเองดังนั้นพระรุ่นนี้เป็นพระที่ดีที่สุดของหลวงพ่อหนุนนะฮะที่สำคัญราคาเบาราคาย่อมเยาฮะแล้วก็เป็นพระที่ท่านจานมือเองทุกองค์ฮะ พระเครื่องนะฮะแต่ว่าจานมือเองทุกองค์นะฮะแต่ว่าเนื้อเนี่ยเนื่องเนื่องจากว่าเนื้อมวลสารผสมเนี่ยมีแร่ ส่วนผสมเยอะเนื้อก็เลยแข็งมาก ไม่สามารถที่จะเอาเหล็กจานได้ธรรมดานะฮะต้องเอาเครื่องเครื่องจานนะฮะเครื่องที่เสียบไฟฟ้าแล้วก็จานมือนะท่านจานทีละองค์ทีละองค์ทีละองค์จนเสร็จนะฮะไม่รู้ใช้เวลา กี่วันกี่เดือนถึงจะจานเสร็จ <laughs> อาจจะใช้เวลาหลายสิบวันนะฮะกว่าจะจานเสร็จนะครับผมก็เป็นพระที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งนะฮะอยากที่จะแนะนำนะฮะถ้าท่านใดอยากจะ อยากได้พระดีแล้วก็มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลบูรณะโบสถ์ทองคำ นะกับครอบครัวช่อง YouTube พ่อพราหมณ์ก็แอดไลน์มาสอบถามหลังไมค์ได้ฮะราคาเบาๆเมดแปดแปดสี่เจ็ดนะครับผมภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก M E A D แปดแปดสี่เจ็ด นะครับผมสวัสดีครับ